ทานอาหาร3มื้ออย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ มาดูวันนี้ร่างกายของเราจะเป็นอย่างที่เรากินเข้าไปใช่ไหมครับ แต่หลักๆก็คืออาหารที่เราทาน3มื้อเนี่ยคนส่วนมากยังทานผิดๆให้มาดูนะครับวันนี้มื้อเช้าเนี่ยจัดแบบมหาเศรษฐีเลย จัดเต็มเพราะเรามีภารกิจต้องทำทั้งวัน มีอะไรกินก็กินอัดเข้าไปเลยนะครับ มื้อเช้าต้องกินให้มากที่สุดเลย มื้อเที่ยงกินแบบธรรมดาธรรมดานะครับ กินให้พออิ่มพออยู่ได้นะครับ มื้อเย็นให้กินแบบเหมือนยาจกเลย เหมือนกับไม่มีจะกิน ยิ่งไม่ทานได้ยิ่งดี เพราะอย่าลืมว่าอาหารที่เหลือแต่ละวันน่ะมันจะเป็นพิษในร่างกายจะให้พิษให้พิษให้โทษจากร่างกายนะครับ ลองปรับเปลี่ยนกันดู เพราะว่าส่วนมากจะทานกันผิดๆนะ มื้อเช้าไม่ทาน มื้อเที่ยงเริ่มทาน มื้อเย็นหมูกระทะบ้าง จัดฟาสต์ฟู้ดต่างๆ ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้สำหรับวันนี้ลองปรับเปลี่ยนกันดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ